ก็ขอสวัสดีครับ HugAsia Channel วันนี้อยู่ที่ พังตะกั่วป่าครับ จังหวัดพังงาครับ แล้วก็นี่คือ อพาร์ตเมนต์ชื่อแสนสิริ ห้องคืนละ ห้องคืนละ
ห้องนี้ก็ได้ เขาจะมีที่นอนเสริมไหมข้างล่างอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาห้องนี้แหละพวกพวกผมไม่ซีเรียส
ถึงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ซีเรียสพี่ ได้อยู่ ผมเล่นเล่นเน็ตผม
โอเค
ชื่ออพาร์ตเมนต์อะไรนะพี่ ชื่อนี่ Siripornchai Takuapa เนาะ โอเค Siripornchai Takuapa ครับ ก็นั่นคือ Market at Takuapa and this is my hotel, my my bedroom for tonight. ผมนอนสองเตียงครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย บาท ก็ที่พงที่พักอะไรก็โอเคครับ มี อ่างล้างจาน washing room โอเคครับ ฝากไว้ที่นี่ครับ แสน Siripornchai ครับ